สบายดีไหม
ดูเหมือนเราไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะมาถามทุกข์สุขกันนะคะ
ทำไมอ่ะ คนเลิกกันแปลว่าต้อง เลิกเป็นห่วงกันด้วย เออแล้วช่วงนี้คุณคบกับใครอยู่ป่ะ
คุณคิดจะทำอะไร กลับมาทำไม
นี่อย่าบอกว่าคุณอุตส่าห์ขับมาถึงบ้านผมเพื่อมาถามแค่นี้
แล้วกลับมาทำไม
ผมก็แค่อยากกลับมาทำหน้าที่พ่อที่ดีให้ลูกๆ
ต่างคนต่างอยู่ไปใช้ชีวิตที่ดีมันก็ดีอยู่แล้วนี่จะกลับมาทำไมอีก คิดจะทำอะไรเนี่ย
เอ๊ะหรือว่าอยากจะให้ผมพูดว่า กลับมา เพราะคิดถึงคุณ
ชีวิตดูเหมือนจะดีขึ้นเนาะ แต่งตัวหรูๆนี่มันไม่ได้ช่วยเปลี่ยนสันดานคุณเลยสินะ
ตัวคุณเองนี่ก็ ก็ไม่เปลี่ยนเลยนะ อ๋อไม่สิ สวยขึ้น แต่ปากนี่เก่งเหมือนเดิมเลย แต่ให้ผมเดานะผมว่าคุณก็ยังคิดถึงผม ไม่เปลี่ยน <laughs> เดี๋ยวก่อนสิคุณ ผมมาดี นะอย่าเพิ่งคิดเนกาทีฟกับผมสิ
ถ้าอย่างนั้นก็อย่ามาสร้างปัญหาให้ฉันกับลูก
สร้างปัญหา ปัญหาอะไร
คุณส่งอะไรมาให้ลูก
ออยการ์ดนั่นเหรอ ไม่มีอะไรคือ ผมอยากเจอลูก ผมก็อยากให้เขามาเห็นว่าพ่อเขาเนี่ย นะพ่อเขาสำเร็จยังไง
คุณจะไม่ได้เจอลูกๆอีก เข้าใจนะ